สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ 4 เรื่องที่ควรทำในตอนเช้าเพิ่มพลังชีวิตท่านผู้ฟังครับ ในตอนเช้าถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ และก็มีคุณภาพ เมื่อเราตื่นเช้าและทำกิจกรรมต่างๆจนเป็นกิจวัตร จะสามารถเปลี่ยนวันทั้งวันให้เป็นวันที่มีประสิทธิภาพได้ ลองมาดูกันว่ากิจกรรมไหนบ้าง ที่ควรทำในตอนเช้า เพื่อช่วยให้ชีวิตก้าวเดินไปข้างหน้า ได้อย่างมีพลังและมีความสุข 1. โฟกัสงานสำคัญ ในตอนเช้าเป็นเวลาที่เราควรนึกถึงเป้าหมาย เพื่อให้เกิดการโฟกัส และก็เลือกหยิบงานที่ต้องใช้สมาธิขึ้นมาทำก่อน เพื่อจะให้สามารถใช้เวลาสะสางงานได้อย่างเต็มที่ ไม่ถูกรบกวนด้วยการประชุม หรือเสียงโทรศัพท์ นอกจากนี้ความสงบในตอนเช้านั้น ยังช่วยให้เรามีไอเดียลื่นไหล ในการทำงาน และทำงานให้เรียบร้อยได้อย่างรวดเร็ว สำหรับงานประเภทอื่นๆที่ไม่ค่อยมีความสำคัญมากนัก ก็สามารถทำในช่วงอื่นๆของวัน หรือทำในช่วงพักเบรกก็ได้ ซึ่งเมื่อเราใช้เวลาช่วงเช้าเคลียร์งานที่สำคัญออกไปหมด ก็จะช่วยให้เรารู้สึกมีพลัง และลดความเครียดจากการเร่งรีบทำงานสำคัญ ให้เสร็จภายในวันนั้นลงไปได้มากขึ้น 2. ออกกำลังกายรับอรุณ การออกกำลังกายก่อนเวลาเข้างานในช่วงเช้าเป็นเคล็ดลับที่คนสำคัญเลือกทำเป็นประจำ กลุ่มนี้มักตื่นก่อน 6 โมงเช้า เพื่อไปออกกำลังกายอยู่เสมอ ซึ่งจากงานวิจัยมากมายพบว่าการออกกำลังกายในช่วงเช้านั้นมีประโยชน์มากกว่าการออกกำลังกาย ในช่วงเวลาอื่น เพราะช่วยลดฮอร์โมนความเครียดที่หลั่งออกมาในตอนเช้า และยังช่วยให้นอนหลับเร็วและเต็มอิ่มมากกว่าในตอนกลางคืน นอกจากนี้หากเราขยับร่างกาย ให้ได้ตั้งแต่ 10 นาทีขึ้นไป สมองจะปล่อยสารกา บาออกมาช่วยส่งเสริมการเรียนรู้และความจำ ทำให้ควบคุมโฟกัสสิ่งต่างๆได้ดี ลดความเครียดวิตกกังวล และทำให้รู้สึกสบายเป็นต้น ที่สำคัญ การออกกำลังกายตอนเช้าสามารถทำเป็นประจำได้ง่ายกว่า ไม่ถูกขัดจังหวะจากการงาน หรือธุระด่วนอื่นที่เข้ามา ซึ่งเมื่อเราทำได้อย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยปรับ เปลี่ยนแปลงสุขภาพของเราให้ดีขึ้น 3. งดเสพโซเชียลหลังตื่นนอนทันที อาจจะเป็นนิสัยเคยชินที่เมื่อตื่นนอนทุกครั้ง หลายๆคนมักจะหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาดู และก็เสพสื่อโซเชียล ทั้งที่ยังไม่ลุกขึ้นจากเตียงไปอาบน้ำแปรงฟันด้วยซ้ำ ทำให้เราเสียเวลาในช่วงเช้าดีๆไปไม่น้อย การเปิดไลน์หรือการเล่นก่อนอันดับแรกตั้งแต่เริ่มต้นของวัน จะทำให้เราเจอกับสึนามิข้อมูล ข่าวสาร และก็ถูกดึงความสนใจจากสิ่งต่างๆไปอย่างมาก จิตใจวอกแวกไม่จดจ่อ ทำให้เกิดปัญหาสมาธิสั้นในระยะยาวได้ 4. นั่งสมาธิ สมาธิทำจิตให้จดจ่อ การเริ่มต้นด้วยวันของการนั่งสมาธิ จะช่วยให้เราตั้งสติทำสมองให้ปลอดโปร่ง ฝึกจิตให้สงบ นอกจากนี้การนั่งสมาธิ ยังช่วยปรับคลื่นสมอง ทำให้เกิดคลื่นระดับอัลฟาความถี่ 8 ถึง 12 เมกะเฮิรตซ์ที่มักเกิดขึ้นในช่วงที่เราสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือในช่วงสภาวะก่อนหลับ มีผลทำให้จิตใจสงบ อารมณ์ดี มีความคิดสร้างสรรค์ พร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆในแต่ละวันได้เป็นอย่างดี สมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ทำให้วันทั้งวันของเรา สามารถใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีความสุขมากขึ้น ซึ่งช่วงเวลาหลังตื่นนอนก็เป็นช่วงเวลาที่ดี หากเราได้เติมความสงบในใจก่อน ในช่วงเวลาตื่นขึ้นมา เราอาจจะนึกขอบคุณ ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ยังได้หายใจและมีวันใหม่ขึ้นมา แล้วก็ลองนั่งสมาธิ ในเริ่มต้นอาจจะลองทำวันละ 5-10 นาทีก่อนก็ได้ การเริ่มต้นวันที่ดี เท่ากับการออกสตาร์ทได้เร็ว เราจะใช้เวลาในการทำงานและกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งรบกวนต่างๆมากเกินไป และทำงานสำคัญได้เสร็จเร็วตามแผนที่วางเอาไว้ และในเมื่อทุกกิจกรรมสามารถทำสำเร็จได้ตามกำหนด เราก็จะมีเวลาในการพักผ่อน หรือมีช่วงเวลาที่อยู่กับครอบครัวเพิ่มมากขึ้น ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของทำบุญอะไรอานิสงส์แรง เวลาทำบุญเราก็อยากจะทำให้ถูกหลักและทำได้ถูกบุญมากๆ และบุญอะไรล่ะที่ลงทุนน้อย แต่ได้บุญมากกว่าบุญอื่นอย่างเทียบกันไม่ได้ ก่อนอื่นมาดูความหมายของบุญก่อนว่าหมายถึงอะไร คำว่าบุญหมายถึงการกระทำความดี บุญมาจากภาษาบาลีคือคำว่าปุญญะแปลว่า เครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ การชำระจิตใจจากเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย โลภะโทสะหรือโมหะ บุญในอีกความหมายแปลว่าเติมมีความสุข เป็นการตั้งใจและเต็มใจทำ ผลคือเกิดความสุขในระยะยาว เพราะฉะนั้นแล้ว บุญที่ทำแล้วได้บุญมากที่สุดก็คือ บุญที่จะช่วยชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ มีผลให้เกิดความสุขในระยะยาวมากที่สุด ก็คือบุญจากการเจริญสมาธิภาวนา เพราะจะทำให้ใจได้รับความสุขสงบ และทำให้สามารถพ้นทุกข์ได้ในที่สุดนั่นเอง การเจริญภาวนาเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนา จัดว่าเป็นแก่นแท้และสูงกว่าฝ่ายศีลมาก แต่ถึงอย่างไร สมาธิจะดีได้ก็ต้องมีศีลเป็นฐานก่อน เพราะทำให้พ้นหรือสามารถพ้นทุกข์ได้ อานิสงส์ของสมาธินั้นมีมากกว่าการรักษาศีลอย่างเทียบกันไม่ได้ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า แม้นจะได้อุปสมบทเป็นภิกษุรักษาศีล 227 ข้อไม่เคยขาด ไม่ด่างพร้อยมานานถึง100 ปี ก็ยังได้บุญกุศลน้อยกว่า ผู้ที่ทำสมาธิเพียงให้จิตสงบนานเพียง ชั่วไก่กระพือปีกช้างกระดิกหู คำว่าจิตสงบในที่นี้หมายถึง จิตที่เป็นอารมณ์เดียวเพียงชั่ววูบที่พระท่านเรียกว่าขณิกสมาธิคือสมาธิเล็กๆน้อยๆสมาธิแบบเด็กๆที่เพิ่งหัดตั้งไข่ คือทั้งยืนและก็ล้มลงแล้วก็ลุกขึ้นยืน ซึ่งเป็นอารมณ์จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น สงบวูบลงเล็กน้อยและก็รักษาไว้ไม่ได้ ซึ่งยังห่างไกลต่อการจิตถึงสมาธิ ในระดับที่แน่วแน่มั่นคง แม้กระนั้นก็ยังมีอานิสงส์มากมายถึงเพียงนี้ เหตุที่การทำสมาธิได้อานิสงส์มาก เพราะหากผู้ใดทำสมาธิจนจิตตั้งมั่น ในอารมณ์เดียวหรือมีจิตใจที่สงบหยุดนิ่งแล้ว ก็จะมีกำลังและอยู่ในสภาพที่นุ่มนวลควรแก่การเจริญภาวนาในระดับที่สูงขึ้น จนกระทั่งเกิดเป็นปัญญาที่ไม่ได้เป็นเพียงการนึกคิดหรือคาดหมายเอา แต่ย่อมมีตาวิเศษหรือตาในที่พระท่านเรียกว่าญาณทัศนะ ซึ่งเป็นปัญญาที่เกิดจากการรู้แจ้งเห็นจริงนั่นเอง เมื่อเกิดกับการเห็นแจ้งหรือวิปัสสนาญาณแล้ว ย่อมทำให้กิเลสเบาบางลง จิตก็ย่อมจะเบาและใสสะอาด ปราศจากกิเลสทั้งหลายไปตามลำดับ สมาธิจิตก็ยิ่งก้าวหน้าและตั้งมั่นมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีจิตที่สงบหยุดนิ่งก่อน ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีทางที่จะเจริญ วิปัสสนาปัญญาได้ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดแม้นทำสมาธิจิตเป็นฌานได้นานถึง100 ปีและไม่เสื่อม ก็ยังได้บุญน้อยกว่าผู้ที่มองเห็นความเป็นจริงที่ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายอันเนื่องมาจากการปรุงแต่ง ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้จะเห็นเพียงชั่วขณะจิตเดียวก็ตาม ดังนี้จะเห็นได้ว่าวิปัสสนาเป็นสุดยอดของการสร้างบารมี และเป็นบุญที่ไม่เหนื่อยยากลำบาก ไม่ต้องแบกหาม ไม่ต้องลงทุนหรือเสียทรัพย์เลย แต่ตราบใดที่เรายังไม่ถึงฝั่งพระนิพพาน ก็ต้องทำบุญ ทุกๆบุญโดยทำทั้งทาน ศีลและภาวนา ถ้าเจริญภาวนาอย่างเดียวโดยไม่ยอมลงทุนทำบุญให้ทานใดๆไว้เลย เมื่อเกิดชาติหน้าก็เลยมีแต่ปัญญาอย่างเดียว ไม่มีจะกินจะใช้ ซึ่งก็ยากที่จะเจริญวิปัสสนาในภพชาติต่อๆไป ให้ถึงฝั่งพระนิพพานไปได้เหมือนกัน เชื่อว่าชาวพุทธแทบทุกคนคงพอเข้าใจกันอยู่แล้วว่า การทำบุญคืออะไร และคงมีภาพในใจ เช่นตักบาตร ถวายภัตตาหารให้พระ ปล่อยปลา ให้อาหารปลา ทำบุญบริจาค บริจาคพวงหรีด และอีกมากมายผุดขึ้นมา ทั้งนี้ในบรรดาการทำบุญทั้งหลายที่ว่ามา การทำบุญแบบไหนที่ได้อานิสงส์แรง หากจะตอบคำถามนี้ให้ได้ดี เรามาจุดเริ่มต้น หรือความหมายของการทำบุญกันก่อนดีกว่า การทำบุญคืออะไร การทำบุญหมายถึงการประกอบในความดีเกิดขึ้น ซึ่งมาจากคำว่าบุญ บาลีปุญญะหรือปุญ สันสกฤตปุญญะที่หมายถึงความดี ตรงกันข้ามกับคำว่าบาป ในพระไตรปิฎกได้ระบุวิธีการทำบุญไว้3ประการด้วยกันได้แก่ ทานละไมคือการให้ทาน หมายถึงการสละ การมอบ การบริจาคสิ่งต่างๆ ให้กับผู้อื่นหรือแก่สัตว์อื่น ไม่ว่าจะทำบุญเลี้ยงพระการตักบาตรถวายสังฆทาน การบริจาคเงินสินทรัพย์ทำโรงทานการบริจาคอาหารเป็นต้น ศีลละไมคือการถือศีล หมายความว่าการประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในศีล ไม่ว่าจะเป็นศีล5หรือศีล8หรือการถือศีลของพระสงฆ์ ภาวนามัยหรือการเจริญภาวนา หมายถึงการฝึกอบรมและขัดเกลาจิตใจของตัวเราให้สะอาดยิ่งขึ้น อาจทำได้ด้วยการสวดมนต์การเจริญภาวนา การเจริญวิปัสสนาหรือการมองโลกตามความเป็นจริง การทำบุญทั้ง3ข้อข้างต้นถือว่าเป็นเสาหลักของการทำบุญในพระพุทธศาสนา เรียงจากการทำบุญที่ทำได้ง่ายไปยาก โดยเป้าหมายของการทำบุญนั้นก็คือ การขัดเกลาจิตใจให้สะอาด เพื่อให้ได้ปัญญาที่จะใช้ให้หลุดพ้นจากทุกข์หรือเข้าถึงนิพพาน อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธนั่นเอง ว่าด้วยบุญกิริยาวัตถุ10การทำบุญมีอะไรบ้าง นอกจากการทำบุญทานศีลภาวนาหรือสมาธิ แล้วในคัมภีร์สุมังคลาวิลาสินี อรรถกถาสังคีติสูตร ยังได้ขยายความเกี่ยวกับวิธีการทำบุญเพิ่มเติม เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10มีดังนี้ 1. การให้ทาน หมายถึงการเผื่อแผ่แบ่งปันสินทรัพย์ ข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งอื่นใดให้กับผู้อื่น เช่นการตักบาตรการถวายสังฆทาน การให้ทานกับผู้อื่น การเลี้ยงอาหารผู้อื่น การบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้อื่น การรักษาศีล ศีละ หมายถึงการประพฤติตนอยู่ในศีลหรือข้อบัญญัติทางศาสนา ที่กำหนดให้เราสำรวมกายและวาจา ไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่นหรือสิ่งมีชีวิตอื่น การภาวนา หมายถึงการมุ่งฝึกฝนจิตใจให้เกิดปัญญา สามารถทำได้หลากหลายวิธีเช่นการนั่งสมาธิการวิปัสสนา การมองและพิจารณาโลกตามความเป็นจริง การสวดมนต์ เพื่อน้อมนำจิตใจของเราไปสู่สิ่งที่มงคล การอ่อนน้อมถ่อมตน อปจายนะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อาวุโส การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้มีคุณธรรม รวมถึงเป็นการให้เกียรติให้ความเคารพผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะการอ่อนน้อมถ่อมตนคือการ ขัดฝึกปฏิบัติตนและขัดเกลาจิตใจเช่นกัน การขนขวายช่วยทำในกิจที่ชอบ หมายถึงการกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือผู้อื่นหรือสังคม เช่นช่วยถือของช่วยเพื่อนบ้านทำงาน ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ช่วยสอดส่องดูแลบ้านของเพื่อนบ้านเมื่อเขาไม่อยู่ ช่วยทำงานต่างๆในงานเลี้ยงพระ บุญข้อนี้คล้ายกับการทำทานนามัย ช่วยให้เกิดความรักความเมตตาและความสามัคคีขึ้นได้ การให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเรา หมายถึงการชวนหรือเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้มาทำบุญกับกิจกรรมที่เราทำอยู่เช่นชวนให้มาร่วมทำบุญเลี้ยงเพลพระ เปิดโอกาสให้คนร่วมทำบุญกฐินทอดผ้าป่า รวมไปถึงการบอกบุญให้ผู้อื่นด้วยความยินดีหรือร่วมอนุโมทนาด้วย การอนุโมทนาส่วนบุญ ปัตตานุโมทนาหมายถึง การร่วมยินดีในการทำความดีหรือบุญที่ผู้อื่นให้ทำไป รู้สึกชื่นชมยินดีตาม ไม่คิดอิจฉาในความดีของผู้อื่น ก็ช่วยให้อิ่มใจอิ่มบุญไปด้วย การฟังธรรม ธรรมัสวนะ เป็นวิธีการทำบุญเพื่อเพิ่มพูนความรู้และปัญญา เพื่อที่จะพ้นทุกข์ ทั้งนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปวัดเพื่อฟังพระเทศน์เท่านั้น การฟังธรรมยังสามารถทำได้ที่บ้าน ผ่านการฟังธรรมเทศนาบนอินเทอร์เน็ต การอ่านหนังสือธรรมะ รวมไปถึงการเสวนาธรรมะกับผู้อื่น การแสดงธรรม ธรรมเทศนา หมายถึงการให้ข้อคิด หลักธรรม ทั้งนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการพูด หรือเพียงหลักธรรมตามพระไตรปิฎกเท่านั้น อาจจะเป็นการแบ่งปันวิธีคิด วิธีจัดการกับปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยผู้ฟังได้สติปัญญาในการก้าวผ่านความทุกข์ การทำความเห็นให้ถูกต้อง หรือการไม่ถือทิฏฐิ ไม่เอาความเห็นของตนเป็นใหญ่ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รับฟังและมองสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่เจือปนไปด้วยอคติหรือลำเอียง ทั้งจากความชอบหรือเกลียด จากวิธีการทำบุญทั้งหมด 10 ข้อ จะเห็นได้ว่า ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองในการทำบุญเลยก็ได้ การทำบุญสามารถทำได้ง่าย ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ยกตัวอย่างเช่น การอ่อนน้อมถ่อมตน และการทำความเห็นให้ถูกต้อง ที่สามารถทำได้ทันที โดยไม่ต้องใช้เงินหรือเวลา แม้นเป็นคนยากก็สามารถทำบุญได้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ